น้องให้ออกมายอมรับแล้วว่าเป็นแฟนกัน
ก็ก็วันนั้นก็บอกไปแล้วนะว่าเป็นผมว่าเรื่องนี้อยู่ที่ความรู้สึกครับ
ยอมรับว่าเร็วค่ะ เร็วมากๆมากๆ
เจอกันแล้วรู้สึกว่าคลิกใช่พี่บางทีก็มีอารมณ์เหมือนกันไม่แรงหรอกครับเอาตรงไหนแรงอ่ะในพี่บอกผมดีแรงตรงไหนไม่เห็นแรงเลยแล้วแค่โกหกอะครับแล้วโกหกก็เป็นประเด็นอีกมันเป็นเรื่องปกติอะคนเรามันไม่เห็นแปลกเลย
เงี้ยพี่โดมก็บอกว่าก็ไม่ต้องไปกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเร็วมันอยู่ที่เราคบกันก็อยู่ที่คนสองคนนี้ดีกว่า
โดมโตแล้ว
แล้วก็ด้วยความที่พี่โดมเขาคงแบบโตมากๆโตมากๆ
สิบสี่
โตมากๆ
มีถ้ามีคนถามอย่างนี้เรื่อยๆมันจะเป็นประเด็นอย่าสร้างประเด็นให้มันเยอะมากผมคลิปไม่มีการบอกว่าไม่ปลื้มมันจะมีคนที่ไม่ชอบและคนที่ชอบอยู่แล้ว
มันก็ต้องมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ
มันไม่มีใครแอนตี้เท่าไหร่หรอก
เราเครียดเครียด
เครียดอยู่แล้ว
เราเครียด
อย่าอย่าถามอะไรให้มันเป็นประเด็นอย่ากล้องแพนไปดูไว้เลยในหน้าแบบนี้เนี่ยเนี่ยอย่าหาเรื่องถามแบบนี้ผมไม่ชอบ
ปรี๊ดเลยค่ะ รู้แล้วมันปรี๊ดเลยค่ะ ก็แฟนสุด love นะสิคะแอบก่อยางกันได้ไง กรี๊ดเลยค่ะ มันแทบจะกรี๊ดเลยค่ะ โผล่มาให้เจอเมื่อไรน่าจะเอาให้ตาย